ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูถ่านนะครับถ่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นถ่านที่ผมเผา ด้วยจากเตา นะครับ เป็นถังสองร้อยลิตรนะครับ นี่เป็นเตาเผาถ่านนะครับ ด้วยถังสองร้อยลิตร นะครับ อันนี้ก็ที่ผมเผาถ่านมาเนี่ย ผมก็ได้ ลองผิดลองถูกอะไปหลายถังแล้วนะครับ เผานี่ก็ น่าจะ หกเจ็ดน่าจะหกเจ็ดถังแล้วนะหกเจ็ดรอบนะครับ ที่เผาไปนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ลองใช้ถังสองร้อยลิตรเนี่ยเผามานะครับ ก็ มีถังแรกนะครับ ที่ผมเผานี่คือถังแรก เป็นนะครับ เป็นถ่านดี ผมใช้ไม้แห้งนะครับ ไม้แห้งเผา อันนั้นคือเป็นถ่านดีมาก พอมาถังสองผมใช้ไม้สดเผา มันกลับไม่เป็นไม่เป็นถ่านเลยนะครับ คือแค่ ทำได้แค่ไม้ตัวไม้นะครับ เพิ่งจะแห้งแค่นั้นเองนะครับ แต่คือมันก็ดำๆอยู่นะครับ แล้วก็มาถังสามถังสี่นะครับ มาถังสามผมก็ได้มีการลองนะครับ ปรับอากาศเข้าน้อยๆนะครับ เหมือนจุดเตาติดแล้วนะครับ ทำให้อากาศเข้าใต้ถังน้อยๆ ก็ เตาดับอีกนะครับ ผมก็ลองลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเนี่ยสามสี่เตานะครับ จน นี่เลยจนมาเตา ล่าสุดนี่ อันนี้คือผมก็ เตาล่าสุดเนี่ยนี่เลยกองอยู่ข้างบนนี่ครับ ถ้ากรอกใส่ก็น่าจะ ถุงปุ๋ยนะครับ ถุงปุ๋ยกว่านะครับ เหมือนถังแรกที่ผมเผาเนี่ยอยู่ประมาณ ถุงถุงปุ๋ยหนึ่งแล้วก็อีกประมาณอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณถุงกว่านะครับ ดูเหมือนน้อยๆแต่พอกรอกนี่มันเต็มเลย มีทั้งท่อนอันนี้ส่วนมากจะเป็นท่อนเล็กๆเลยนะครับ นี่เผาแบบจน เข้ากรอบนี่หมดเลยนะครับ นี่ ถ่านดีเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ก็เป็นเตาถังสองร้อยลิตรแบบ แบบง่ายๆนะครับ แบบจุดแล้วแบบมีควันนะครับ คือจุดใต้ตูด ใต้ถังนะครับ แล้วก็ปล่อยควันขึ้นนะครับผม ก็ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงใช้เตานะครับ แบบนี้นะครับ เผาถ่านนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าที่บ้านอ่ะก็เผาด้วยเตาสองร้อยลิตรอย่างเงี้ยมามาแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เผาด้วยระบบตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเตาลูกเก่าเลยนะครับ สังเกตถัง <laughs> ฝานะครับ หมดนะครับ อันนี้คือมันผุหมดแล้วนะครับ ยิ่งข้างล่างยิ่งผุมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเตาถังแบบรุ่นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่เผานะครับ คือรุ่นเนี้ยก็คือจะเหมือนตัดฝาตัดตูดเปิดฝาอะไรออกหมดนะครับ ทั้งตูดถัง ทั้งตูดถังแล้วก็ทั้ง ทั้งตูดแล้วก็ทั้งฝาเนี่ยคือเอาออกหมดเลยก็คือเหมือนอันนี้คือใช้แบบมานานมากแล้วนะครับ ไอ้ตูดถังก็คือมันก็จนทะลุนะครับ คือใช้กันแบบจนทะลุ แต่รุ่นนี้ก็คือไม่ไม่ได้จุดที่แบบตูดถังนะครับ เหมือนไอ้ที่ผมใช้อันนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะอันนี้ก็คือเป็นแบบเผากันแบบเหมือนสมัยก่อนนะครับ คือจุด จุดในเตานะครับ อันนี้ก็คือจะเรียงไม้ให้เต็มเลยนะครับ เรียงไม้ให้เต็ม แล้วก็จุดนะครับ จุดข้างบนนะครับ เอาเศษมึงเศษไม้เศษหญ้าอะไรก็ได้มาสุมนะครับ แล้วก็จุดนะครับ จุดให้ติด พอจุดติดคราวนี้ก็ปล่อยเปิดฝาอย่างนั้นคือยังไม่ได้ปิดนะครับ ก็คือเปิดแล้วก็จุดจนติดนะครับ ติดให้ไฟลุกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเอาฝามาปิดนะครับ พอเอาฝามาปิดคราวนี้ อันนี้ก็มันจะมีเป็นรูนะครับ เป็นรูอยู่นะครับ ปิดแล้วก็ใช้ดินนะครับ มาแปะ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 นะครับ เพราะว่าถังพวกนี้มันเป็นพวกถังที่รุ่นแบบเปิดฝาไม่ได้นะครับ สมัยก่อนมันหายากไอ้พวกถังแถวบ้านนะครับ มันไม่ค่อยค่อยมีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกถังแบบนี้ แล้วก็มาใช้ดินนะครับ แปะตามร่องตามรูนะครับ เพื่อให้ควันออกแค่ปล่องนี่นะครับ ก็เผากันแบบอย่างเงี้ย มา มาก็หลายปีนะครับ ก็คือเผาแบบจนมันผุอะไรหมดแล้วแหละ อันนี้ก็คือเป็นรุ่นดั้งเดิมเลยนะครับ ที่เผาถ่านก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตอนที่ว่าเผาเสร็จแล้ว มันก็ใช่ว่าจะเป็นถ่านทั้งหมดนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าเป็นทั้งหมดขนาดนั้นนะครับ มันไอพวกนี้มันเป็นไม้สดนะครับ นี่ไม้สด มันก็ไม่ได้ว่าจะเป็นถ่านหมดแบบโอ้โห ขนาดแบบว่าทุกอันนะครับ มันก็มีเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแต่อย่างเงี้ยเป็น อย่างนี้เป็น อันนี้เป็นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นเตารุ่นเดิมนะครับ แต่ที่ผมทำใหม่เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็คือของ ของพ่อกับแม่นะครับ เขาเอาไว้เผานะครับ ส่วนไอ้ลูกนั้นอ่ะ ผมเอามาไว้เผาเองเลยนะครับ คือผมลองผิดลองถูกกับ ไอ้ลูกที่ผมทำเอามาใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกดั้งเดิมนะครับ ที่ ใช้กันนะครับ ก็จะ หน้าตาประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มาถึงในเตาของผมนะครับ ที่ ผมใช้นะครับ ก็คือที่ผมใช้ลักษณะการเลือกการจุดแบบนี้นะครับ ควันมันจะเยอะนะครับ ควันมันเยอะจริงๆนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงบริเวณที่บ้านนะครับ ถ้าสังเกตดีๆมันจะ ไม่ได้มีบ้านคนอื่นนะครับ คืออันนี้ก็คือมันอยู่ห่างนะครับ ห่างจากบ้านคนอื่น ซึ่งควัน มันก็ จะไม่ได้ไปรบกวนนะครับ บ้านใครบางทีเหมือนควันลอยไปมันก็ระเหยหมดแล้วนะครับผม ก็ถ้าว่าเราไปเผาตามเขตชุมชนแบบนี้มันก็คงไม่ไหวนะครับ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งอ้อยนะดงอ้อยนะครับไร่อ้อย ก็เผาแบบนี้มันก็ได้นะครับ แล้วก็ได้ถ่านนะครับ ได้ถ่านก็ใช่ว่ามันจะเป็นถ่านหมดนะครับ นี่มันก็มีทั้งไม่สุกก็มี นะครับ บางทีมันก็ไหม้แค่เปลือกนะครับ แต่ข้างในมันยังไม่เป็นถ่านนะครับ ก็ผมก็จะลอง ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนค้นหาวิธีเอา เดี๋ยวเราก็จับจุดได้เองนะครับ สำหรับการ เผาถ่านนะครับ ด้วย ถังสองร้อยลิตรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ผมก็อาจจะยังไม่ได้เผาถ่านอะไร เก่งนะครับ เก่งขนาดนั้นนะครับ ถ้าว่าเราเอาไว้ใช้เองเนี่ยคือ มันก็ใช้ได้นะครับ มันไม่ซีเรียสเลยนะครับ แต่ผมก็อยากจะเผาให้มัน ได้ เป็นถ่านแบบดีๆไปเลยนะครับ นี่ดู ท่อนนี้นะครับ ผุหมดเลยนะครับ เป็นถ่านดี ยิ่งแบบนี้เป็นถ่านหมดเลยนะครับ ถ่านแข็งด้วย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็สำหรับการ เผาถ่านนะครับ เพื่อไว้ใช้เองนะครับ ในบ้านนะครับ ถ้าว่า มันเหลือใช้จริงๆ เดี๋ยวเราก็ค่อยไว้ ขายกันอีกทีนะครับ แต่ผมก็จะลองเผา ลองเผาดูไปก่อนเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ